ก็มาทานร้านอาหารไทยอีกแล้วนะคะ ร้าน Nice Thai Cuisine นะคะ วันนี้ที่สั่งเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นต้มยำ เป็นมาม่าต้มยำนะคะ เป็นมาม่าต้มยำ แล้วก็จอนนี่สั่งเป็นข้าวมันไก่นะ เมนูหากินยากนะ ถ้าอยู่อเมริกาเมนูหากินยาก ข้าวมันไก่ไม่ค่อยมีคนทำ มาม่าก็ไม่ค่อยมีคนทำ
มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นมาม่าต้มยำหม้อไฟทะเลนะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็นี่ อันนี้เป็นข้าวมันไก่ของจอนนี่นะคะ นี่ทานไปละนิดนึงตักไปละ
จอนนี่กินละชิม first bite
นี่มาดูกัน ว่าจอนนี่ชิมคำแรกจะเป็นยังไง
ข้าวมันไก่
Who wants the chili oil? What's the dark oil? What is it?
It's not oil, it's like dark soy sauce, but different. จอนนี่ไม่เคยกินน้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มดำ
You got a tiny little spoon.
อืม ไง อร่อยไหม <laughs> เจนนี่ชอบกินข้าวมันไก่
That's not normally with khao man gai, right?
I think it's just like for the option for people that don't eat spicy. This one.
I think I see you somewhere.
ที่ไหนคะ
I'm not sure.
<laughs>
Somewhere.
Facebook.
ฮะ
Facebook. She got a big Facebook.
Facebook เหรอ
Facebook. I'm not I'm not sure I remember her.
<laughs>
Show her your YouTube.
ทำ YouTube กับ Facebook
อ่า I see ที่ความจำคนแก่ <laughs> อ๋อ yeah เอ่อ enjoy นะคะ
ค่ะ
Thank you.
อร่อยไหมขาดเหลืออะไรไหม
ขอบคุณค่ะ เออเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
ได้ได้ได้ ว่าแล้วพี่ว่าเอ๊ะน่าคุ้น
อร่อยค่ะ น้ำซุปโอเค อืม อร่อ ย
Yeah, she just knows knows you from coming in. I'm almost positive.
มาม่าหม้อไฟ อืม ชิมข้าวมันไก่สิ อร่อย น้ำจิ้มข้าวมันไก่อร่อยมากเลยอะ ซอส ลูกชิ้นปลา อืม โอเค baby อืม
Hi. I forgot my I D in the car. It's okay. I give to you. It's okay.
แล้วนี่บอกอยากสั่งจานที่สองข้าวมันไก่ กินแบบจริงจังแล้วมัดผม ชาไทยพี่เขาบอกว่า refill ฟรีหนึ่งครั้ง ก็ใครอยู่แถวเชสปีกนะคะ ก็มามาทานได้นะที่ร้าน Nice Thai Cuisine นะคะ สัปดาห์นี้คือเขาทำเป็นข้าวมันไก่นะ เมนู special ของสัปดาห์นี้นะคะแองจี้ก็ขอตัวไปกินต่อกันนะ บ๊ายบาย